สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับ มื้อนี้ผมสิมาใส่เบ็ดห้วยเสียงหำ กะเหยื่อที่ได้มาเป็น มันหมูนะครับผมมันหมู พี่น้องเพิ่นว่าให้ลองเอามันหมูมาลองใส่ลองเบิ่ง ปรากฏมันกินดีเพิ่นว่าผมก็เลยว่าอ่ะลองเบิ่งเนาะเพิ่นว่า หมายมีปลากดก็ลองเอามันหมูมาใส่ลองเบิ่ง ผมก็สิใส่ลองเบิ่งนะครับเหยื่อมันหมูว่าสิเป็นจั่งใดเนาะมันสิ ได้ตนได้ตัวบ่ก็ลอง บ่เคยลองจักเทื่อนะครับผมก็สิลองเบิ่ง ครั้งแรกนะครับเหยื่อมันหมูซอยมานี่30ตอน40ตอนอยู่ ก็ลองเบิ่งว่า สิเป็นจั่งใดเนาะกะว่าซอยมาพอดีคำ ก็ซอยแต่ยามมื้อเช้า กินไปจนฮอดยามมื้อแลงยามค่ำนี่พอดีเลย <laughs> ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็เบิ่งกันครับผมปกติผมก็บ่ค่อยได้ใส่แล้วครับเหยื่อแนวนี้ส่วนใหญ่ก็สิ หาเหยื่อจากธรรมชาติเนาะไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยนำกันครับ ไปครับ สมุนเมา ฮ้อนบ่ล่ะ กันนะ มาก็สมุนครับ เศร้างามๆเลย ถ่ายนี่นะ นี่ครับผม พอดีคำมันหมู นะพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจังถามมาลุ้นกัน ว่าสิได้โตบ่สูตรนี้ พึ่งลองเบิ่งนี่แหละครับผม ลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะ มันหมู สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ มาลุ้นเบิ่งเบ็ดกันครับว่าสิเป็นจังไดเนาะครับนี่ หมายห้วยสิงหำเฮาครับ เช้านี้ สิมีแต้มมีโตบ่ เบิ่งกันครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งเลาะฟังทางนี้ก่อน นี่ครับผม <laughs> ใส่ถุงมือก่อนเพราะว่า ปลากินบ่แล้ว ปลาบ่กินเลยพี่น้อง เหยื่อมันหมูเฮา <laughs> ยังคือเก่าอยู่ ปลาบ่รับประทาน ปลาบ่รับประทานเลย เป็นจังไดแล้ว เนี่ยมันบ่มีแนวมากินเลย หลังนี่มีดึงได้ครับพี่น้อง หลังนี่มีดึง มีโต อุ้ย มีครับมี โตปะ ไม่ต้องดึง โอ้โหแต้มงามเลยครับ พี่น้องปลาคองามๆ แต้มสวยครับแต้มสวย แต้มงามๆเลยครับโอ้โห ปลาคอปลาคอปลาคอ น่าจะกินลึกครับ ไปทางนี้เลย ปลาคอมากิน <laughs> เอา ดูต่อครับ ไปทางเงียบตัวนี้ เก็บเอาบักหอยน้ำก่อนพี่น้อง ส่วนใหญ่บ่กินนะครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ไปทางเงียบ <laughs> ปลาขึ้นเป็นอย่างดึงพี่น้องมึงกันนะ โอ้โห โอ้ยมาแล้วครับผม ปลากดตรงงามเลยพี่น้อง สวยแล้ว ดึงตุ๊บอยู่หัน เอาถือว่ากิน <laughs> แต้มสวยเลยครับนี่ ส่วนใหญ่มันขันมันบ่ มาปอมันก็สิบ่มี ปลากินโอ้ตัวนี้งามพี่น้อง โอ้โหเหลืองอุยหุยเลยครับนี่ เต็มครับ เอาถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง ได้มาแล้วแต้มหนึ่งปลากดงามๆ ของ ส่วนใหญ่เหยื่อสินั่งครับกันปลาบ่มาพอ ปลาแนวอื่นบ่ค่อยกินปานใด หลังนี้เหมือนผม จังติ้งติงเนี่ยพี่น้อง กันนะ หลากลงมา โอ้กดอีกแล้วครับตัวหน่อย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  รุ่นน้อยครับโอ้ ตัวนี้รุ่นน้อย กินเลิกอยู่ครับเนี่ย แซ่บบ่ฮะ กูเบ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่งผลงานกันครับผม หมายเฮา คือออกมาสวยแต่ตะหน่อย ออกมาสวยแท้ <laughs> เอ้ยครับผม ผลงานโอ้พี่น้องปรากฏ ตัวงามแห้ง แกงอยู่ครับพี่น้องปรากฏไหม สวยๆนะ ฉลาม นี่ครับผม ฉลามน้ำตื้น <laughs> มีปลาคอ จะมีตัวรุ่นน้อยครับพี่น้องนี่รุ่นน้อย เดี๋ยวเป็นบักหอย เก็บไปเฮ็ดเหยื่อ ครับผมผลงานเรา เต็มเลยครับผม ก็ได้บ่หลายเนาะครับพี่น้องครับว่า โตไข่อยู่ส่วนใหญ่เหยื่อมันสิยังคือเก่า เหยื่อมันสิยังคือเก่าแล้วก็ เขาเอิ้นว่าไงวะ ปลาอื่นๆก็บ่ค่อยกินปานใดครับผม มีปลาคอหลงมากินนำตัวหนึ่งปกติ พี่น้องเพิ่นว่า ไอ้ปลากดมันสิกินดีเนาะ มันหมูผมก็เอามาลองเบิ่งครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจังว่ากันใหม่ ว่าสิ เอาเหยื่อหยังมาใส่ <laughs> ล่าปลากดกันครับผม ครับก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปต่อไปสิมีหยังก็ทารุณทาเบิ่งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ